สวัสดีครับคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเราที่โชว์รูมรถยนต์มือสอง Perfect Certified Used Car ซอยลาซาล แปดสิบเจ็ด เขต บางนาถนนสุขุมวิท หนึ่งร้อยห้า กรุงเทพมหานครครับผมนะวันนี้อยู่กับผมผู้ชงผู้ดำเนินรายการเอากระบะทำกินมารีวิวให้ชมหนึ่งคันนะครับเป็นรถปีใหม่ๆ สภาพสวยๆ ใหม่น้อยๆ ที่สำคัญติดตู้พร้อมใช้งานมาดูกันครับ มาครับ คันนี้เป็นเจ้าเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับ ภาษาทางการเรียกว่า Single Cab หรือหัวเดี่ยวบ้านเรานั่นเองนะครับนะ สองจุดสี่ ตัว J นะครับ เกียร์ธรรมดารถปี สองพันสิบเก้า นะ รถปี สองพันสิบเก้า เลยคันนี้เปิดราคาตั้งขายพร้อมตู้ พร้อมตู้นะ สี่แสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งพร้อมตู้นะครับนะ พร้อมตู้ความสูง สองเมตรสิบ นะครับนะ ข้างในแบบสภาพดีเลยตู้ใหม่นะครับ รับประกันตู้ด้วยนะตัวนี้นะครับนะก็ สี่แสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาท ราคานี้ยังไม่พอนะครับ คันนี้เข้าร่วมแคมเปญจอง สี่พัน เอาส่วนลดอีก สี่หมื่น นะย้ำนะ พร้อมตู้พร้อมทำกินได้เลยนะครับ มีส่วนลดอีก สี่หมื่น ให้ต่างหากนะครับนะอ่ะมาดูตัวรถกันนะครับ คันนี้มาในโฉมสีขาวนะครับนะเป็นธรรมดาของตัว J ครับที่กันชนหน้านะครับจะเป็นสีดำด้านนะครับนะตัวนี้ล้อเป็นล้อกระทะนะครับเดิมๆเลยนะครับใครอยากใส่แม็กหน้า ล้อกระทะนะครับหลังล้อกระทะผ่าหลังนะครับสามารถเอาโปรโมชั่นมาทำได้นะครับทำจัดทรงอะไรให้สวยๆได้เลยให้อยู่ในงบ สี่หมื่น บาทคุณผู้ชมมาดูกัน นี่ภายในให้ดูภายในฝั่งซ้ายก่อนนะครับตัวนี้นะครับรถปี สองพันสิบเก้า นะครับใช้งานมาประมาณแค่ หนึ่งแสน โลนะครับภายในใหม่มากๆเลยนะครับคันนี้นะภายในใหม่มากเลยนะครับนะอ่ะเดี๋ยววนมาดูด้านท้ายกันบ้างนะครับ ใครมองหาอยู่นะครับออกรถพร้อมไปวิ่งงานได้เลยนะครับตอนนี้นะครับรถสร้างงานสร้างรายได้ผ่อนตัวเองได้นะครับคันนี้นะครับออกรถไปคันนี้จอง สี่พัน ลด สี่หมื่น จะเหลือยอดจัดไฟแนนซ์อยู่แค่ สี่แสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาทค่างวดตลอดอายุสัญญานะครับจะผ่อนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน เจ็ดพัน เท่านั้นนะครับ เจ็ดพัน เท่านั้นได้รถแบบนี้ออกไปทำกินได้เลยพร้อมตู้สองเมตรสิบนะครับนะมาดูภายในตัวตู้กันดีกว่านะตัวนี้ต้องบอกเลยนะว่าของเรานะครับ ทำเพิ่งเพิ่งไปติดตู้มาใหม่ๆเลยนะครับนะของเรานี่ นี่นะครับกุไม้อย่างดีนะครับภายในนะความสูงของตู้นะครับสองเมตรสิบนะครับนะเอาไปวิ่งร่วมนะครับไม่ว่าจะเป็น Flash Express Kerry Express ได้หมดเลยนะครับตัวนี้นะครับนะก็ ดูได้เลยนะครับนี่ ความสูงของตัวรถนะครับนะ ด้านข้างกุไม้ให้อย่างดีนะครับนี่ตัวนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับผมนะอ่ะ บนหัวเก๋งสามารถวางของได้อีกด้วยนะครับนะตัวนี้ ด้วยความสูงของตู้ที่อยู่ประมาณสองเมตรสิบทำให้จุของได้ค่อนข้างเยอะนะครับเนื่องจากตอนนี้นะครับ บ้านเรานะครับรถวิ่งร่วมวิ่งบริษัทส่งของส่งเอกสารส่งพัสดุค่อนข้างเยอะนะครับใครหารถใช้งานนะครับพร้อมออกไปวิ่งงานเลยมีงานรออยู่แล้วแต่ยังไม่มีรถนะครับเตรียมเงินมาครับ สี่พัน บาท กับเอกสารการทำงานมาออกรถไปนะครับวันรับรถสามารถเอารถไปวิ่งงานได้เลยนะครับนะ สี่พัน ออกรถ สี่พัน ผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญานะครับนะรวมประกันภัยชั้นหนึ่งให้ด้วยนะครับนะแถมประกันภัยชั้นหนึ่งให้ด้วยเอาตู้ไปสวยๆแบบนี้เลยใครอยากได้แม็กนะครับผมสามารถเอาโปรโมชั่นของผมมาแถมเป็นล้อแม็กให้สวยๆอีกสี่วงนะครับคันนี้สภาพรถเป็นเดิมๆนะครับเครื่องยนต์เดิมๆท่อเดิมๆนะครับล้อเดิมๆโช้คเดิมๆนะครับนี่อ่ะมาดูภายในด้านขวานั่ง นะครับเป็นตัว J ก็จริงนะครับแต่กระจกนะครับคู่หน้าเป็นไฟฟ้านะครับบานคนขับเป็นออโต้นะครับนะนี่กระจกเห็นไหม อ่า กระจกก็เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ไมล์ใช้งานมาประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโลนะครับ นี่เครื่องนิ่งๆเงียบๆนะครับท่อเดิม วิทยุสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะครับ ขับรถส่งของฟังเพลงเพลินๆนะครับหรือจะเอาไปใช้ในงานบริษัทก็ได้นะครับสำหรับ ลูกค้าท่านใดที่เป็นเจ้าของกิจการอยากจะหารถไปวิ่งในกิจการส่วนตัวของตัวเองนะครับเหมาะเลยคันนี้นะครับไม่ต้องใช้เงินดาวไม่ต้องวางเงินถุงเงินถังนะครับจอง สี่พัน นะครับเอาส่วนลดไป สี่หมื่น คันนี้นะครับตลอดอายุสัญญาจะผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน เท่านั้นนะครับเดี๋ยวไปดูหน้าห้องเครื่องกัน แบบนี้เรามีหลายคันนะครับคุณผู้ชมนะคันนี้พอดีถึงคิวถ่ายรูปลงแคตตาล็อกออนไลน์นะครับนะเรามีหลายคันนะในส่วนของหัวเดี่ยวนะครับรีบมาช้าหมดอดนะจ๊ะนะอ่าเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับตัวนี้นะครับนะเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับรับประกันบอดี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือตัดต่อมาขายคุณผู้ชมอย่างแน่นอนคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับรับประกันเครื่องเกียร์และกล่อง อี ซี ยู นะครับหนึ่งปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลนะครับนะ รับประกันเครื่องเกียร์หรือ อี ซี ยู นะครับตัวนี้นะครับรับประกันหนึ่งปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลนะครับย้ำราคากันอีกทีคันนี้นะครับเป็น รีโวราคาอยู่ที่ สี่แส นหกหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ จอง สี่พัน ลดเพิ่มอีก สี่หมื่น นะครับ ลดเพิ่มอีก สี่หมื่น สามารถผ่อนได้นานสุดถึง แปดสิบสี่ งวด ค่างวดอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน นะครับ ค่างวดอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน รับประกัน หนึ่ง ปีหรือ หมื่น กิโล นะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจอยู่ต่างจังหวัดก็ซื้อรถได้นะครับ ซื้อขายออนไลน์เต็มระบบนะครับ ไฟแนนซ์ผ่านอนุมัติเมื่อไหร่ ส่งรถสไลด์ฟรีทั่วประเทศไทยนะครับ ใครสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 ครับ ก่อนจบคลิปครับ อย่าอย่าลืมกดไลค์คลิปนะครับ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะสนใจรีบโทรมานะครับ มีจำนวนจำกัดนะครับ แบบนี้เลยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ